สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูก้อยนะคะ วันนี้ครูก้อยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเครื่องปรุงรสในครัวเรือนของพวกเรานะคะ จากถุงสื่อรักออนแฮนค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ น้ำปลา พูดพร้อมกันนะคะ น้ำปลา ชิ้นที่สองนะคะ ซอส พูดพร้อมกันนะคะ ซอส ชิ้นที่สามนะคะ ผงปรุงรส พูดพร้อมกันนะคะ ผงปรุงรส ชิ้นที่สี่นะคะ น้ำตาล พูดพร้อมกันค่ะ น้ำตาล ชิ้นที่ห้านะคะ เกลือ พูดพร้อมกันค่ะ เกลือ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ